สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาดูข่าวกีฬาเที่ยงวันนี้นะคะ ก็นอกจากผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นข่าวดีของพี่เขาไป
ใช่ แล้วก็เป็นข่าวดีของวิวกุลวุฒิด้วย
ผล ใช่ค่ะเป็น
เพราะว่าวิวก็เชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกัน แล้วก็ได้แชมป์ด้วย
โอเคเชื่อมโยงจนได้
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของสวนลูกยางกันก่อนค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ที่จังหวัดสงขลามีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรายการใหญ่ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะ บรรดาสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็พาน้องๆนักกีฬาของแต่ละชาติค่ะมาร่วมสืบสานพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ในเทศกาลมหาสงกรานต์ไปติดตามจากรายงานค่ะ
มากันที่บริเวณสระว่ายน้ำภายในโรงแรม BP สมิลาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทจังหวัดสงขลา สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีไทย พิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ เนื่องในโอกาสวันมหาสงกรานต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวไทย งานนี้นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้เป็นตัวแทนนำนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิง นักกีฬาจากทั้ง 20 ชาติในทวีปเอเชีย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมรดน้ำดำหัวอวยพรผู้ใหญ่ในวงการ อันได้แก่อาจารย์ทรงศักดิ์เจริญพงศ์ประธานคณะกรรมการฝ่ายผู้ตัดสินสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายสุพิษพิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและมิสเตอร์หวังเล่อจิง ผู้ควบคุมการแข่งขันสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย AVC นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากทั่วเอเชียที่มาทำหน้าที่ตัดสินการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนทัวร์สมิลาโอเพ่นร่วมในงานด้วย ซึ่งหลังจากพิธีการเสร็จสิ้นลงไปแล้ว บรรดานักกีฬาและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมสาดน้ำเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุก บริเวณสระว่ายน้ำโรงแรม BP สมิลาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ท ทางด้านของนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ถือโอกาสกล่าวอวยพร พี่น้องชาวไทยให้ประสบความสุข มีสุขภาพกายใจมีความมั่นคง และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการเดินทาง ต่อจากนี้ไปหน้าที่ของสมาคม คือการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในช่วงปลายปีนี้
เนื่องใน เทศกาลสงกรานต์นะครับ ประเพณีที่งดงามของไทยเรา ซึ่งก็เหมือนกับ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยๆมาแต่ ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยนะครับ ในนามของคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพรให้ พี่น้องของเพื่อนครอบครัววอลเลย์บอลนะครับ และรวมทั้งตลอดทั้งพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ประสบความสุขนะครับ มีสุขภาพกายใจปัญญาที่สมบูรณ์นะครับ เพื่อจะได้ดูแลตัวเองให้ มีความสุขดูแลครอบครัวให้มีความสุขและมีความมั่นคง รวมทั้งดูแลชาติบ้านเมืองของเรานะครับให้อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจากการเดินทางไปร่วมงานสงกรานต์ในส่วนของ สมาคมเองนะครับเราก็ยืนยันว่า เราจะพยายามนะครับทำหน้าที่ในการที่จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของเราให้ดีที่สุดต่อไปก็ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องครอบครัววอลเลย์บอลเราปีนี้เรามีกิจกรรมที่สำคัญก็คือการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายนซึ่งเป็นเรื่องที่ โอกาสที่ดียิ่งสำหรับ คนไทยเรานะครับจะได้ชมการแข่งขันที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทั่วโลกนะครับแล้วก็ระดับ ต้นๆของโลกทั้งนั้นนะครับมาร่วมการแข่งขันในบ้านเรานะครับเราจัดกันที่เชียงใหม่ ที่ภูเก็ตที่ นครราชสีมาแล้วก็ที่กรุงเทพนะครับในรอบแรกหลังจากนั้นเราก็จะมาจัดกันที่ กรุงเทพทั้งหมดนะครับรอบ 16 ทีมรอบก่อนรองชนะเลิศและก็รวมไปถึงรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศนะครับก็ขอเชิญชวนชาวไทยได้ร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับให้กับการแข่งขันครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อทำให้การแข่งขันประสบความสำเร็จและก็เป็น ชื่อเสียงเกียรติยศของประเทศไทยเรานะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มี ความพร้อมศักยภาพในเรื่องของการจัดการแข่งขันที่ดีเยี่ยมมีผู้ชม มีแฟนบอลแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่มีคุณภาพนะครับเรา เป็นเมืองวอลเลย์บอลก็ว่าได้ครับ
สำหรับวันนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนทัวร์สมิหลาโอเพ่นยังคงเป็นการแข่งขันรอบแรกนัดที่ 2 และ 3 ของทุกทีม เพื่อหาทีมเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งแฟนกีฬาเข้ามาชมและเชียร์นักกีฬาไทยได้ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาหรือติดตามผลการแข่งขันได้ทางภาคข่าวกีฬา NBT2HD มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน